ค้างเลย ชิปตัวนี้อีกละ หลังจากที่มีข่าวจะเปิดตัวในไตรมาส 2 ของปีนี้ Vivo X80 ทุกรุ่น มาฟังกัน สวัสดีครับ พี่ๆน้องทุกคนวันนี้นะครับ sansern นะครับก็อยากจะมาอัปเดตทุกคนนะครับเกี่ยวกับสาวกของเจ้า vivo นะครับเจ้า Vivo X80pro ตอนนี้เนี่ยก็มี leak นะครับแล้วก็ข้อมูลล่าสุดเนี่ยหลุดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมจะใส่ข้อมูลทุกอย่างเนี่ยเอาไว้ตรงนี้นะครับเผื่อเวลาที่ทุกคนจะมากด pause แล้วก็กลับมาย้อนอ่านเรื่องนี้นะครับต้องขอบคุณทาง Gizmo China นะครับเขามีการเปิดเผยมาว่าตอนนี้เนี่ยทาง vivo เองเนี่ยกำลังทำงานอย่างหนักมากนะครับในเรื่องของการผลิตเจ้าตัว vivo X80 ทุกรุ่นนะครับทำให้เรารู้ว่าตอนนี้เนี่ยเจ้าตัว vivo X80 Series เนี่ยนะครับจะมีมาด้วยกันทั้งหมดเนี่ย4รุ่นด้วยกัน 4 รุ่นด้วยกันนะครับก็คือเจ้าตัว vivo X80 นะครับ vivo X80 SE vivo X80pro แล้วก็ vivo X80 Pro Plus คือตัวท็อปและตอนนี้นะครับจากข่าวล่าสุดเนี่ยมีการหลุดนะครับเจ้าตัวคะแนน AnTuTu นะครับของเจ้าตัว vivo มา vivo ตัวนี้เนี่ย model number เนี่ยก็คือ PD อะไรวะ 2186X นะครับตัวนี้เนี่ยจะได้ใช้เจ้าตัวชิปนะครับ MediaTek Dimensity 9000 อีกแล้ว ซึ่งคะแนนในรอบนี้เนี่ยคือไม่ต้องเป็นห่วงเลยเพราะว่าคะแนนนี่มันทะลุชนะเจ้าตัว Exynos 2200 แล้วก็ชนะเจ้าตัว Snapdragon 8 Gen 1 อีกแล้วนะครับแต่ตัวนี้คะแนนสูงกว่าเดิมนะครับอยู่ที่ 1,072,221 คะแนนมันเยอะกว่าเดิมอีกคะแนน AnTuTu เนี่ยมากกว่าเจ้าตัวชิปพวกนี้แล้วเนี่ยนะครับเจ้าตัวคะแนน Geekbench เนี่ยก็ทั้ง Single Core แล้วก็ Multi Core เนี่ยก็ยังสูงกว่าเจ้าตัว Snapdragon 8 Gen 1 อีก Exynos ไม่ต้องพูดถึงแล้วล่ะมีการสันนิษฐานกันนะครับว่าเจ้าตัว model number ตัวนี้เนี่ยนะครับก็คือเจ้าตัว Vivo X80 Pro นั่นเองนะครับโดยที่ชิปเซ็ตทั้งหมดที่จะใส่มาเนี่ยนะครับเริ่มต้นจากเจ้าตัวเล็กสุดก่อนนะครับเจ้าตัว Vivo X80 SE เนี่ยตัวนี้เนี่ยจะได้ใช้ชิปนะครับเป็น MediaTek Dimensity 8000 นะครับแล้วก็เจ้าตัว X80 ธรรมดาแล้วก็ X80 Pro เนี่ยจะได้ใช้ Dimensity 9000 แล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ยเจ้าตัวท็อปสุดเลยนะครับเจ้าตัว Vivo X80 Pro Plus เนี่ยจะได้ใช้ชิป Snapdragon 8 Gen 1 ส่วนวันนี้นะครับเราจะมาเจาะจงในตัวของ Vivo X80 Pro กันดีกว่าเพราะว่าข่าวสเปคเนี่ยที่หลุดออกมาเนี่ยตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเด่นมากๆนะครับเริ่มต้นด้วยการรองรับ 120 Hz refresh rate นะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเจ้าตัว RAM เนี่ยอยู่ที่ 12 GB นะครับเป็น LPDDR5 5 ROM นะครับอยู่ที่ 256 GB นะครับตัวนี้เป็น UFS 3.1 ด้วยซึ่งการ transfer ข้อมูลเนี่ยก็ค่อนข้างเร็ว นอกจาก vivo เตรียมที่จะเปิดตัวเจ้าตัว vivo X80 ทุกรุ่นแล้วเนี่ยนะครับก็ยังมี เจ้าตัวท็อปสุดๆนะครับหรือว่าเรือธงของตัว vivo ก็คือเจ้าตัว vivo Nex 5 นะครับก็จะเปิดในปีนี้เหมือนกันนะครับทุกคนคิดว่าตัวไหนน่าสนใจมากที่สุดนะครับก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ วันนี้ถือว่าเป็นข้อมูลทั้งหมดของผมถ้าเกิดว่าชอบก็หรือแล้วก็แชร์ subscribe เราไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับวันนี้sansern นะครับก็ขอลาทุกคนไปก่อนอย่าลืมใส่หน้ากากด้วยแล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัย สวัสดีครับ